เรื่องรักกับผีขึ้นชื่อว่าความรักใครๆก็อยากมีเพราะความรักเป็นสิ่งที่ดีเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ชีวิตมีความสุขเช่นเดียวกับหนุ่มเพราะหนุ่มเป็นคนที่ใช้ชีวิตโสดมาตลอดจนกระทั่งเขาได้ย้ายมาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งในตอนที่ย้ายหอหนุ่มไม่ค่อยมีเวลาว่างย้ายตอนกลางวันเพราะในช่วงกลางวันเขาต้องทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ก็แทบจะไม่ว่างเพราะต้องออกไปพบลูกค้าเหมือนกับว่าชีวิตของหนุ่มอยู่กับการทำงานเพียงอย่างเดียวซึ่งการทำงานหนักจนเกินไปของหนุ่มนี่แหละจึงทำให้หนุ่มต้องย้ายเข้าหอในช่วงเย็นซึ่งหนุ่มก็ได้แจ้งเจ้าของหอเอาไว้แล้วและเขาก็ได้ให้กุญแจห้องไว้และในขณะที่หนุ่มขนของเข้าห้องก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห้องตรงกันข้ามเธอเปิดประตูออกมาและยิ้มทักทายให้หนุ่มหนุ่มจึงได้ยิ้มกลับไปจนเธอออกมาคุยกับหนุ่มช่วงหนึ่งในช่วงที่ขนของเข้าห้องซึ่งมันก็ทำให้หนุ่มดีใจมากเพราะเขาจะได้ไม่รู้สึกเหงาและดูรวมๆเธอก็หน้าตาน่ารักมากระหว่างที่หนุ่มยืนคุยกับผู้หญิงคนนั้นก็มีคนเดินผ่านมาแล้วก็มองเขาแปลกๆหนุ่มก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะคิดว่าที่คนมองมาเป็นเพราะไม่เคยเห็นหน้าเขาหรือไม่รู้ว่าเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่แน่ๆพอเขาขนของเสร็จต่างคนก็ต่างแยกย้ายเข้าห้องของตัวเองจนกระทั่งวันต่อมาหนุ่มก็กลับมาถึงห้องประมาณห้าทุ่มกว่าหนุ่มก็ได้เจอผู้หญิงคนเดิมเธอเดินออกมาจากห้องพร้อมถุงใบใหญ่พอหนุ่มทักทายถึงได้รู้ว่าเธอจะเอาขยะไปทิ้งหนุ่มมองว่าถุงขยะมันค่อนข้างจะหนักเขาเลยอาสาช่วยเธอขนขยะไปทิ้งพอเอาขยะไปทิ้งเสร็จหนุ่มก็ชวนเธอคุยเรื่อยๆจนมารู้ที่หลังว่าเธอยังโสดที่สำคัญเธอยังอาศัยอยู่ในห้องนี้คนเดียวด้วยตอนนั้นหนุ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ก็น่ารักดีในเมื่อเธอก็โสดหนุ่มเองก็โสดหนุ่มจึงคิดว่ามันคงไม่มีอะไรถ้าเขาจะจีบเธอเพราะเธอคนนั้นก็ให้ไลน์กับหนุ่มมาด้วยและตั้งแต่วันนั้นหนุ่มก็คุยกับผู้หญิงคนนี้ผ่านไลน์ตลอดซึ่งหนุ่มก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างไปไวอยู่เพราะหนุ่มได้คุยกับเธอทุกวันแถมยังได้เจอกันตอนเย็นอีกด้วยและทุกครั้งที่หนุ่มกลับห้องมาดึกๆหนุ่มก็มักจะซื้อข้าวมาฝากเธอเสมอจนทำให้หนุ่มรู้สึกได้ว่าเขาคงหลงรักผู้หญิงคนนี้เข้าแล้วจริงๆแม้จะเป็นเวลาไม่นานเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นในวันนั้นหนุ่มตัดสินใจว่าถ้ากลับไปถึงห้องจะลองขอคบกับเธอดูซึ่งมันอาจจะดูเร็วไปแต่เขาก็มั่นใจว่าเขาตกหลุมรักเธอจริงๆและในวันนั้นหลังเลิกงานหนุ่มก็แวะไปซื้อดอกไม้มาช่อหนึ่งแล้วไลน์ไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าให้รอกินข้าวเย็นด้วยกันนะเดี๋ยวจะซื้อเข้าไปให้มากินที่ห้องของเขาก็ได้หรือจะเป็นห้องของเธอก็ได้แล้วแต่เธอสะดวกซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าโอเค จนกระทั่งเลิกงานหนุ่มก็กลับไปที่ห้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่แล้วจากที่เขายิ้มอยู่ก็กลายเป็นเริ่มเครียดเพราะพอขึ้นไปถึงหนุ่มเห็นคนมามุงที่หน้าห้องของเธอเยอะมากรวมทั้งพยาบาลและตำรวจหนุ่มจึงรีบวิ่งเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้หนุ่มช็อกมากเพราะเขาเห็นเจ้าหน้าที่กำลังเก็บศพผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสภาพเน่าเละจนดูไม่ออกว่าเป็นใครแต่บังเอิญว่ามีรูปของผู้หญิงคนนั้นอยู่บนหัวเตียงมันจึงทำให้หนุ่มมั่นใจว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่ๆคนที่หนุ่มกำลังจะมาขอเธอเป็นแฟนซึ่งพอได้เห็นอย่างนั้นมันทำให้หนุ่มเสียสติมากเพราะคนเก็บศพสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะตายเกินเจ็ดวันแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเรายังคุยกันทุกวันอยู่เลยหนุ่มพูดพร้อมร้องไห้แล้วโชว์โทรศัพท์ให้ตำรวจดูจนมีป้าคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าว่าแล้วเชียวก็เห็นยืนคุยคนเดียวที่หน้าห้องเขาทุกวันป้าก็นึกว่าเมาที่แท้คุยอยู่กับผีเหรอซึ่งพอป้าพูดจบหนุ่มก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่และตำรวจกลับไปแล้วหนุ่มก็ยังคงนั่งร้องไห้อยู่ตลอดเวลาจนเขาได้กลิ่นธูปลอยเข้าห้องมาตลอดแม้หนุ่มจะไม่กลัวสักเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยว่าที่ผ่านมาเขาคุยกับผีตลอดแถมในวันนี้เขายังตั้งใจจะมาขอผีเป็นแฟนอีกในขณะที่เขากำลังคิดเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นพร้อมกับกลิ่นธูปที่ลอยมาแต่หนุ่มก็ไม่ได้ลุกออกไปเปิดประตูเขาได้แต่พูดในใจว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ต่างคนต่างอยู่เถอะนะจากนั้นกลิ่นธูปก็หายไปในทันทีซึ่งพอรุ่งเช้าหนุ่มก็ได้อ่านข่าวการตายของเธอตาม เฟซบุ๊ก โดยในข่าวบอกว่าผู้หญิงคนนั้นตายเพราะโรคประจำตัวและตายมาแล้วกว่าสิบวันจนเพื่อนบ้านในหอนั้นได้กลิ่นแปลกๆจึงแจ้งเจ้าของหอมาดูถึงได้พบว่าในห้องนี้มีคนตายซึ่งมันก็น่าแปลกมากที่คนในตึกได้กลิ่นเหม็นเน่ากันหมดแต่หนุ่มกลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลยซึ่งพอมีข่าวลงไปก็มีนักข่าวมาติดต่อขอสัมภาษณ์หนุ่มแต่หนุ่มก็ได้ปฏิเสธไปเพราะเขาไม่รู้จะพูดอะไรหลังจากวันนั้นหนุ่มก็ลองไลน์กลับไปหาเธอใหม่แต่ก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาแล้วทุกอย่างดูเงียบไปหมดและที่สำคัญหนุ่มยังคงรักเธออยู่เขาจึงออกไปทำบุญให้เธออยู่บ่อยๆเพื่อให้เธอได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี